สวัสดีครับแฟนคลับนวุฒิภาวะ นะครับ สวัสดีปีใหม่ปีหกสี่นะครับวัวหกสี่ขอให้ทุกคนมีความสุขและร่ำรวย ปีใหม่นี้นะอู๊ดมีโครงการที่จะทำโปรเจกต์ ดีนะจะเรียกว่าดีก็ได้ก็คือว่า นะจะ โครงการจะทำ บ้านพักนะครับ รับรอง ท่านที่มาเที่ยวชมสวนของเรา ครับ โปรเจกต์นี้มีวัตถุประสงค์สองอย่างก็คืออย่างที่หนึ่ง น้าจะพิสูจน์ว่าองค์ความรู้ที่น้าทำ อาชีพก่อสร้างมาเนี่ย น้าจะพิสูจน์ตัวเองว่าจะสร้างบ้านเสร็จไหมโดยใช้น้าหนึ่งคนเราจะสร้างสตอรี่นี้ ครับนี่คือวัตถุประสงค์ที่หนึ่งวัตถุประสงค์ที่สองก็คือว่า ความรู้ที่น้ามีในอาชีพนี้ น้าจะทำให้มันเป็นเขาเรียก วิชาการ ประสบการณ์นะครับ ให้ใครก็ได้สามารถสร้างบ้านได้โดย ก๊อปปี้วิธีทำงานของน้าไป ครับ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายระดับการแต่งหลุมการเตรียมการการเชื่อมเหล็กโดยใช้คนหนึ่งคน จะพิสูจน์ว่าทำได้ไหม ตัวนี้อาจจะใช้เวลาระยะเวลาสัก สามเดือนห้าเดือนหนึ่งปีหรือสองปีก็แล้วแต่นะครับขึ้นอยู่ว่าน้าว่างช่วงไหน เดี๋ยวน้าจะสร้างเพจขึ้นมานะครับ ใน Facebook นะครับเพื่อ เอ่อให้ติดตามแล้วกดแชร์กดไลค์ให้น้าด้วยนะครับสร้างเพจขึ้นมาหวังว่าจะเป็นความรู้ และเป็น ประโยชน์ต่อทุกท่านที่ติดตามกันมานะครับ ก็ให้กำลังใจกันนะครับ นะครับ นี่คืออุปกรณ์สำหรับการทำงานของน้านะครับเขาเรียกว่าประหลอดน้ำนะครับนี่ก็ประหลอดน้ำอีกชนิดหนึ่งใช้งานคนละอย่างนะครับ หรือว่าใช้ควบคุมกันก็ได้นะฮะมาดูฮะ อันนี้ก็คือสายยางระดับน้ำ พวกนี้นะทำคนเดียวได้นะครับตอนนี้น้ากำลังหาระดับของเพลท จะเห็นระดับน้ำอยู่ตรงนี้นะครับเมื่อน้ำนิ่งอยู่ตรงนี้ตรงนู้น ตามมาครับตรงนี้ ก็จะเห็นว่าระดับน้ำอยู่นี่ นะครับ จะอยู่ตรงนี้ทำให้เราเช็คได้ว่า เสาต้นนี้บ่าของเสาต้นนี้ ต่ำกว่าต้นนั้นเท่าไหร่ ดังนั้นเวลาเราจะตัดเหล็ก ชิ้นนี้ เราจะทด หมายความว่าถ้าหายไปเท่าไหร่เราก็ไป ไปวัดเพิ่มใส่ ตรงนู้นนั่นคือเหล็กตรงนู้น นะครับ ทีนี้ตัวนี้นะจะเช็คระดับน้ำให้ดูนะ นี่ แล้วก็ ตรงนี้ นะครับ แกน x แกน y เสาต้องได้ ครับ ลองถ่ายมาทางนี้นะฮะจะเห็นว่าแนวเสาของเราเนี่ยเสาบีมนะฮะ ตรง เป็นเป๊ะๆครับ เหนือจากตรงนี้ขึ้นไปก็จะเป็น เราเรียกว่าคานนะฮะคานหกคูณสองนิ้วหนา สามจุดสอง ครับ ส่วนตัวนี้มันเป็นบริเวณระเบียง นะ apply ด้วยการใช้ C หกนิ้วคูณสองนิ้วหนา สามจุดสอง ประกบ เพราะว่ามันจะมีลิฟต์ นะฮะลิฟต์ก็คือตัวนี้ มาดูใกล้ๆ ก็คือส่วนที่เป็นปีกงอเข้าไปเนี่ยมาดูใกล้ๆนะเนี่ย ตัวนี้มันจะสร้างความแข็งแรงให้กับ เสาของเรา นะครับมันจะมีความแข็งแรงนะเชื่อมติด เพลทตัวนี้ มีหน้าที่รับฐาน เพื่อกระจายน้ำหนักให้เต็มบ่าของเสา ไม่ให้แรงไปกดตรงจุดใดจุดหนึ่งทำให้เสาชำรุดเสียหายได้นะครับ นะครับ สามารถทำคนเดียวได้นะครับ ตามมา พอมาถึงตรงนี้ จะเห็นว่า เสาเนี่ยทำมาจาก บีมนะครับ เนี่ยนะครับ H beam นะครับ ขนาดสี่นิ้วคูณสี่นะครับ ตัวนี้หกมิลตัวนี้แปดมิล ก็เพียงพอต่อการเป็นเสาได้นะครับมาดูตรงนี้นะครับตามมาครับ จะเห็นว่าวิธีการของน้าเนี่ย นี่ น็อต นะครับขนาด เอ็ม สิบสอง เอ็ม สิบสอง ก็คือสิบสองมิลนะครับ ถ่ายอ้อมมาครับนี่มาดูตรงนี้ ก่อนที่เราจะร้อยน็อตเข้าไปน้าจะชุบด้วย สีกันสนิมโอกาสที่ อากาศและน้ำจะเข้าไปทำปฏิกิริยา เหล็กออกไซด์นะครับก็คือสนิมเองจะไม่มีนะครับจะเหลือศูนย์เพราะ มันต้องเอาชนะสีกันสนิมนี้ให้ได้เสียก่อนนะครับ เราใช้วิธีเจาะและร้อย น็อตนะครับ ทุกต้นใช้กระบวนการเดียวกันหมด นะครับ มาดูตรงนี้นะครับทุกต้น นะให้ความสำคัญถ้าทำงานเกี่ยวกับเหล็กนะครับอย่าลืมนะฮะสีกันสนิม เหล็กจะแพ้อากาศและน้ำนะครับ มาครับเล็งมา มามาทางนี้ก็ได้ถ่ายไปดูว่าแนวของเราตรงเป๊ะเลย ให้ดูเอ็นสีเขียว อันนี้เป็นวิธีการบ้านๆนะครับ นะพยายามทำอะไรให้มันเป็นบ้านๆที่สุด ถามว่าเลเซอร์นะมีทั้งสองสามตัว นะแต่ในกรณี ท่านที่อยากจะทำแบบนี้เราก็ใช้เทคโนโลยีในยุคพ่อแม่เราก็ได้ ระวางไว้หกต้นจะมี เหล็กกล่องขนาดหกคูณสองนิ้ว ครับพาดไป นะครับแล้วก็จะพอได้ได้คานเสร็จ ปุ๊บเราก็จะมีตัวซอย นะครับ เดี๋ยวก็ค่อยมาติดตามคลิปหน้าแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ ก็น่าจะเรียนรู้กับน้าไปเท่านี้ก่อนนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ